ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ การทำ พวงกุญแจเป็นรูปปลาหมึกค่ะนี่นะคะตัวอย่าง อุปกรณ์ที่จะใช้ก็คือมีเข็มโครเชต์นะคะ แล้วก็ ดวงตาของปลาหมึกนะคะ2ดวง ลูกปัดสีนะคะ1อันแล้วก็พวงกุญแจค่ะ ค่ะเรามาเริ่มกันเลยแล้วก็สุดท้ายลืมไม่ได้ค่ะไหมพรมค่ะ นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะแบ่งตัวตุ๊กตานี้เป็น2ส่วนนะคะคือส่วนตรงนี้คือสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ส่วนของหนวดนะคะตอนนี้เราจะมาทำส่วนของตัวก่อนนะคะ เริ่มแรกนะคะก็ ทำโซ่ก่อนนะคะ นี่ ถักไปเรื่อยๆนะคะถักโซ่ยาวประมาณ ให้ได้กะขนาดตามตัวที่เราต้องการนะคะ ถักเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเราก็จะพับครึ่ง แบบนี้ ก็จะได้เป็นตัวปลาหมึกแนวนี้ อย่างเงี้ยนะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะจนความกว้างของมัน ความกว้างประมาณ1นิ้วนะคะ ค่ะเมื่อเราได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้แล้วนะคะเราจะประกบเข้าหากันแบบนี้ เราก็จะเย็บมุมตรงนี้3มุมเข้าหากัน ค่ะเราจะถักจนวนรอบเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วทีนี้ส่วนของหัวเราก็เสร็จแล้ว นี่ ส่วนของหัว ได้ตรงนี้เราก็แอบซ่อนไว้นิดนึง ซ่อนไว้ข้างในก็ได้ ทีนี้เราจะทำส่วนของหนวดกันนะคะ ก็ทำโซ่ถักไปธรรมดาประมาณ 15 โซ่ แล้วก็ถักกลับขึ้นมาค่ะ ลายธรรมดานะคะ ทีนี้ได้ละ1หนวด นะคะ ถ้าเราอยากให้หนวดมันงอแบบนี้ ก็หมุน แค่นี้ค่ะ ก็จะได้หนวดปลาหมึก งอแล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำต่อไปอีกประมาณ 5 หนวดนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้พอทำหนวดเสร็จนะคะ ก็จะได้ตัวปลาหมึกออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะมาติดตาสองข้าง แล้วก็ ใส่ปากนะคะ นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้กาว ติดนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเยิ้ม ติดแล้วก็กดลงไป โอเค ปลาหมึกของเราก็ เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ไปก็ใส่ที่ห้อย มือถือหรือก็ไม่ก็เป็นพวงกุญแจก็ได้นะคะ ติดไว้ที่หัว เสร็จแล้วก็จะได้ ปลาหมึกน้อย เอาเป็นของประดับตกแต่ง นะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ